สกินแคร์ Mid-Year Favorite ประจำปี 2025 มาแล้วนะคะ ครึ่งปีใช่ไหม 6 เดือน แกก็คือบ้านหมุนไปแล้ว 3 เดือน ต้องมีการควบคุมคาเฟอีน อาหารดอง คุมการนอนอะไรประมาณนี้นะ แต่ก็ดีกว่าเดิมมากๆ เพราะว่า 3 เดือนอะคือเหมือนเวลาของแกแบบมันหายไปเลย เพราะมันทำอะไรไม่ได้เลยแกมดูแลผิวส่วนใหญ่จะเป็นอะไรที่basic มากๆใช้ง่ายๆ เพราะเวลาที่แกมป่วยอะแกมก็ไม่ได้มีเวลามานั่งคิดเรื่องอะไรเยอะแยะนะคะ แล้วก็คลิปนี้เหมือนเดิมเลย Timestamp พิกัดชื่อของต่างๆ อยู่ในคอมเมนต์นะคะ
นะคะ ใช้ตัวนี้บ่อยมากแล้วลืมพูดถึงในคลิปนะคะ อันนี้จะเป็นตัวยาสระผม L'Oréal Elseve Hyaluron Pure นะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีผมมันมากๆ ช่วยลดผมมันดีมาก อันนี้แกมเลยใช้บ่อยเห็นปะจะหมดแล้วรวมถึงครีมนวดด้วยกลิ่นหอมมากนะคะ ก็เลยแอบมาพูดถึงแบบแซมๆในคลิปนี้นะจ๊ะ
ผลิตภัณฑ์ผมตัวนี้คือแกมชอบมาก แกมมี 2 สี แต่แกมอะชอบสีม่วงมากสุด อันนี้คือ HAIR IT Restore and Refresh Clean Dry Shampoo ของพี่สายป่านนะคะ คือแกมชอบอันเนี้ยมาก เพราะแกมชอบกลิ่น กลิ่นมันจะเป็นความดอกไม้ floral floral คล้ายๆตัวกุชชี่สีชมพู และที่ชอบมาก อันนี้จะเป็น dry shampoo ที่เวลาเราฉีดผมมันๆของเราใช่ปะเขาไม่ทิ้งผมขาว พอใช้ตัวเนี้ยมันไม่ทิ้งอะไรสีขาวๆไว้อะไม่มีคนมาแบบว่าแกมอะไรติดผม ก็เลยแอบชอบตัวนี้เป็นพิเศษ แล้วก็ใช้ตัวนี้มาตลอด และมาส์กหน้านะคะที่ชอบมากๆของปีนี้นะคะ คือ Lululun hydra az mask ที่แกมชอบตัวนี้มากคือให้ความชุ่มชื้นนะ แต่ว่าทำให้ผิวเรียบเนียน มีความสว่างกระจ่างใส ช่วยผลัดเซลล์แบบเบาๆ คือบางทีแกมใช้แบบว่า 3-4 วันต่ออาทิตย์ ผิวฟู ผิวกระจ่างใส เติมน้ำแบบเต็มๆ ชอบมาก ราคาดีมาก ใช้บ่อย ใช้ไม่หยุด ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นแบรนด์เกาหลีทุกคน คือไปเห็นคอนเทนต์ไวรัลของใครเขามาก็ไม่รู้อะทุกคนอ่านไม่ถูกช่วยทุกคนช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ได้ช่วยหน่อยว่าอันนี้อ่านว่าอะไร Dr. L อะไร แกมชอบมากเกี่ยวกับตัวนี้ก็คือตัว packaging ของเขา อันนี้เนี่ยเป็น cleansing balm แล้วเวลาใช้งานนะเพื่อนๆแค่ไถน้องออกมา แกว่ามันใช้งานสะดวกมาก คือทำให้จับตัวนี้บ่อยมาก เพราะใช้งานสะดวกเรามาลบหน้ากันเลยไหนๆแล้วก็ไหนๆแล้ว ไม่ได้เน้นเรื่องแบบผลัดเซลล์ผิวมาก หรือทำให้ผิวมีความเรียบเนียนอะไรมาก แต่ว่าลบเครื่องสำอางสะอาดมากแล้ววันนี้นะคะใช้แต่แบบพวกงานติดทนนานมาสคาร่าอายไลเนอร์อะไรประมาณนี้นะสำหรับคนที่ไม่ชอบใช้พวกงาน cleansing balm นะคะ จะมี cleansing oil มานำเสนอ ใครที่ใช้ oil เป็นประจำอยู่แล้วอะแกว่าเพื่อนๆ น่าจะชอบตัวนี้ อันนี้คือ AMT Cleansing Oil นะคะ ซึ่งละลายพวกเครื่องสำอางได้ดีมาก มาสคาร่าที่แบบอาจจะไม่ได้กันน้ำมากก็คือละลายได้หมดเลย อันเนี้ยเป็นอะไรที่แกว่ามันถูกแล้วมันดี ราคาแบบว่าหลักร้อยอะเจอมาจาก Lazada นะคะถูกก็กลิ่นนะคะเขาจะมีความหอมแบบกุหลาบ งาน cleansing oil cleansing balm บางตัวใช่ไหมเขาจะมีตัวที่ช่วยผลัดเซลล์ผิว ช่วยแบบเอาสิวเสี้ยนออกได้นะคะสองตัวนี้จะไม่ได้ช่วยเรื่องสิวเสี้ยน คือถ้าจะเอาสิวเซียนเนี่ยต้องไปดูตัว Banila Co อะไรประมาณนั้น ทีนี้เดี๋ยวแกไปล้างหน้าเลยเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ผิวก็จะมีความ สะอาดแบบนี้เลย ซึ่งโฟมล้างหน้าที่เราใช้ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเอียดนิดนึง แต่ด้วยความที่ว่าเราใช้พวกแบบอ่ะ cleansing balm cleansing oil มันก็จะมีน้ำมันช่วยแบบลดความเอียดได้ประมาณหนึ่ง อันนี้คือ Clean It Zero Calming Foam Cleanser ของ Banila Co ที่แกมชอบตัวนี้มากคือแกมชอบความรู้สึก คือทุกครั้งที่ทำความสะอาดมีความรู้สึกว่าหอมมาก มันเป็นความหอมแบบ เหมือนเป็นงานแบบกลิ่นข้าวหรืออะไรสักอย่างที่ทำให้แกมอะไม่สามารถออกจากตัวนี้ได้ ก็คนที่ผิวแห้งมากๆ อาจจะไม่ค่อยเหมาะ pH อาจจะไม่ได้ 5.5 balance อะไรประมาณนี้อาจจะแบบไม่ได้ขนาดนั้นแต่ชอบมากกลิ่นหอมสุดๆ และ cleansing balm อีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้คือเหมาะสำหรับคนที่แบบผิวแห้งแห้งมากๆ ผิวอายุเยอะขึ้นมาหน่อยต้องการความชุ่มชื้นเยอะๆนะคะ Elemis Pro Collagen Cleansing Balm ตัวนี้นะคะ คนที่ผิวอายุเยอะๆ หรือคนที่มีผิวแห้งมากๆนะ ต้องการอะไรที่ชุ่มชื้นเป็นพิเศษแล้วชอบใช้ cleansing balm ชุ่มชื้นมาก คือบางคนที่ใช้ตัวเนี้ยแล้วมีความรู้สึกว่ามันเหมือนแบบล้างไม่หมดอะเพราะว่าน้องเขาอะชุ่มชื้นแบบต่อไปนะคะ พวกงานปัญหาสิวนะคะ แกมใช้ตัวนี้ Skinlicious Clear Acne มันจะเป็นงานแบบว่าแต้มสิวสูตรเมนโทเนาะ เวลาทาไปแล้วอะแกมชอบมากเลยคือลดสิวอักเสบสิวแบบประจำเดือนได้ดีมาก ตัวนี้เขาจะช่วยแบบงัดหนองแบบอะไรที่เป็นงานผดผดผื่นผื่นเป็นไตไตใต้ผิวออกมา คือต้องเป็นการใช้แบบไม้จุ่มแล้วก็ แปะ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 ไปทีละจุด อันเนี้ยจริงๆแล้วคือช่วยพวกงานสิวได้ด้วย แต่ที่แกมใช้น้องบ่อยมากๆช่วงนี้นะ อันนี้คือ BK Acne Balancing Mask ชื่อก็บอกอยู่แล้วคือ Balancing Mask คือเวลาที่อ่ะโอเค บ้านเราหมุนใช่ไหม แล้วเราก็ไม่ได้บำรุงผิวดีมากใช่ไหม มันก็จะมีอาการที่ผิวรู้สึกว่ามันมากแบบ อยากล้างหน้า แต่ล้างหน้าก็ไม่ช่วย เราจะใช้คุณน้องคนนี้นะคะ พอกเข้าไปเขาจะช่วยลดความมันบนใบหน้าได้ดีมากทำให้ใบหน้ารู้สึกว่าสะอาดมากๆ โดยที่ผิวมันไม่กร้านอะผิวมันมีความนิ่มอะเออมันยังแบบดูมีความชุ่มชื้นอยู่ ต่อไปนะคะ น้ำตบของ Vikka Skincare นะคะทำไมแกมเปิด 3 ขวดแกมงงมากแต่หมดไปแล้วขวดหนึ่งอ่ะแล้วก็จะมีแบบสูตรเก่าเนอะแล้วก็สูตรใหม่ที่เพิ่ม Pollustop นะคะ ป้องผิวจากมลภาวะขึ้นมา คือ Vikka Skincare เนี่ยจะเน้นเรื่องแบบผิวแข็งแรงทำให้ผิวมีความอิ่มอิ่มฟูฟูดูมีน้ำขึ้นมาใช่ไหม ตัวเนี้ยก็คือสามารถใช้บำรุงผิวได้ด้วย หรือว่าใช้เตรียมผิวก่อนแต่งหน้าได้ด้วย ผิวที่ไม่เด้งก็เด้ง ผิวที่ดูไม่มีน้ำก็มีน้ำใสๆขึ้นมาชอบมากเลย ผิวดูสวย ปึ้งกับปึ้ง ลดผด ลดแดง ปกป้องผิวจากมลภาวะ เสริม barrier ทำให้ผิวมีความแข็งแรง ต่อไปนะคะ อันนี้คือ Anessa Night Sun Care Serum นะคะ ช่วยดูแลผิวหลังจากโดนแดด ที่แกมชอบตัวนี้มาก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 เป็นสกินแคร์ที่เน้นบำรุงผิวจากการโดนแดดโดยเฉพาะ แล้วก็วันไหนที่แกมแบบต้องการปลอบประโลมผิวมากๆ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แกมใช้เหมือนกัน หรือช่วงไหนผิวแห้งสุดๆ ก็จะมีการใช้ตัวนี้ตลอดเลย ชอบใช้มาก ไม่ได้เน้นผลัดเซลล์ไม่ได้เน้น อะไรเลยอะเน้นแค่แบบว่ากู้ผิวหลังโดนแดดแค่นั้นเลย ต่อไปอันนี้จะเป็นสกินแคร์ที่ราคาสูงขึ้นมาหน่อย อันนี้คือ The Serum นะคะ ของซุกุนะคะ แพงแต่ผิวอิ่มฟูกระจ่างใส ผิวมีน้ำ ผิวกระชับ คือครบมาก แล้วก็ราคาค่อนข้างแพงเดี๋ยวแกมตัวนี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึง แล้วก็พอได้ใช้แล้วแบบว้าย คนที่ผิวอายุเยอะขึ้นมาหน่อยอ่ะเป็นงาน mature 30 40 50อ่ะแกมว่าได้เลย ส่วนคนที่เด็กกว่านั้นแกมว่าอันนี้อาจจะเกินไปไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ น้อยกว่านั้นเลข 2 เลข 3 นะคะ ไม่ได้ต้องการอะไรที่แบบเข้มข้นมากๆนะงานผิวเนี่ยที่มันมีความก้านกร้านรูขุมขนดูชัดๆเนี่ยมีความตื้นขึ้นได้ อันนี้คือ Laneige Bouncy and Firm Serum ตัวเนี้ยหน้าตาน้องอ่ะดูน่ารักคิคุอโนเนะมากๆ แต่พอได้ลองใช้จริงแล้ว เฮ้ยสกินแคร์ Laneige คือสุดปังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรตินอลอะไรอย่างเงี้ย คือมันใช้ดีมาก นี่ ชอบที่ผิวอิ่มฟูนะ จะไม่ได้เน้นเรื่องกระจ่างใสนะจ๊ะตัวนี้ ใครที่ต้องการแบบดูแลริ้วรอย หรือว่าแบบรูขุมขนอะไรเงี้ยตัวเนี้ยดูได้ ต่อไปนะคะ อันนี้มาแบบว่าเดือนหลังๆ ที่แบบเริ่มได้ใช้เนอะคือ The Ordinary Soothing and Barrier Support Serum นะคะ เป็นงานน้องนมเย็น ชุ่มชื้น เสริมป้อมปราการผิว แล้วก็ชุ่มชื้นมากๆ แบบมากๆ มากกว่าสกินแคร์ทั่วไป ก็เลย แอบมาได้อยู่ในคลิปนี้จ้ะ อย่างตัว Laneige อย่างเงี้ยเขาจะชุ่มชื้นก็จริงแต่ The Ordinary ชุ่มชื้นกว่า ในส่วนของ Moisturizer มี 2 ตัว ตัวหนึ่งที่ราคาดีมาก อันนี้คือ Ceroid คือ Ceroid เนี่ย ตัวเนี้ยเข้ามาได้เพราะว่าไปเหมือนเนื้อ Moist ตัวหนึ่งที่ราคาประมาณเหมือนเกือบเกือบหมื่นอะแล้วก็เวลาลงไปอะคืออย่างนี้เลย แล้วเวลากลุ่ม niche อะไรแบบนี้เขาจะไม่ค่อยใส่น้ำหอม เพราะฉะนั้นกลิ่นจะมีความออร์แกนิกในการบำรุงผิวเพิ่มความชุ่มชื้นดีมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าปังมากสำหรับคนที่มีผิวมันนะ คือ Clinique Moisture Surge ซึมเข้าสู่ผิวแบบวับ ไม่มีความรู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะไม่มีอะไรผลิตออกมาน้ำมันส่วนเกิน ไม่ค่อยมีเนื้อเขานะคะ จะมีความเจลเจลบางๆแบบนี้เลย เวลาทาลงไปแล้วใช่ไหม เขาจะทำให้ผิวเราแบบฮึบ ขึ้นด้วยชอบมากคือใช้หมดไปแล้วหนึ่งกระปุก และมีท่าทีว่าจะซ้ำสองตัวนี้เพิ่งเริ่มมาใช้หลังๆ แต่ก็คือใช้บ่อยก็เลยอยากจะนำมาพูด เพราะว่าใช้ดีมาก อันนี้นะคะจะเป็นเรตินอลตัวใหม่ของ Innisfree คือเพื่อนๆคนไหนอะที่แบบว่าต้องการเริ่มเข้าวงการเรตินอลแบรนด์ Innisfree เป็นแบรนด์หนึ่งที่แกมเข้าวงการด้วย อ่อนโยนมาก ๆ คือแกมใช้ตัวขวดขาวเขียว แล้วก็ล่าสุดเขามีตัวนี้มาที่เป็น PDRN เพิ่มเข้ามาดูอิ่มฟูเติมความชุ่มชื้นอะไรประมาณนี้นะคะ นี่หน้าตาน้องเป็นอย่างนี้ ขี้เกียจใช้พวกงาน retinol แบบแรงๆอะช่วงเนี้ยแบบ retinol แบบ active จ๋าๆ เออแกมก็เลย หันมาใช้อะไรแบบนี้แทนนี่คือ Clinique Moisture Surge Active Glow Serum นะคะ กระจ่างใส ผิวเรียบเนียน ผิวนุ่ม ผิวไม่กร้าน แล้วก็ช่วยลดรอยดำรอยสิวได้ มาหลังแต่ปังมาก อันนี้เนี่ยเนื้อจะมีความหนากว่าเซรั่มตัวอื่นขึ้นมาหน่อย แล้วก็จะลื่นๆ ชุ่มชื้นชุ่มชื้นเลย ต่อไปนะคะ toner pad ของ Super Mom นะคะ สูตร Brightening นะคะ แล้วก็ SOHESO นะคะ 2 ตัวนี้ค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ Super Mom นะคะ ใช้ทั้งบำรุงก็ได้ หรือว่าเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าก็ได้ ตัวนี้คือช่วยเรื่องการ brightening จริงๆ แล้วก็ผิว glow แบบขึ้นมาเลย แปะไว้ 5 นาที ผิวก็มีความวาววาว glow glow ขึ้นมา แปะก่อนแต่งหน้าทำให้ผิวเย็นขึ้น แล้วก็ทำให้ผิว glow ขึ้น ในขณะที่โซเฮโซนะคะแกมจะไม่ได้เน้นตัวนี้ในการแบบบำรุง แต่เราจะแปะก่อนแต่งหน้าให้ผิวฉ่ำวาว glow เตรียมผิวก่อนลง cushion งานเกาหลี เพราะตัวนี้คือฉ่ำของฉ่ำของฉ่ำเพื่อนๆอยากดูงานผิวของ 2 ตัวนี้นะคะ ลองไปดูรีวิว toner pad ที่แกมทำไว้ได้นะคะ ซึ่งกันแดดเนี่ยเราจะพูดถึงทั้งหมด 4-5 ตัวเอามาพูดถึงตัวที่แบบ love hate relationship ก่อน ใช้ La Roche บ่อยมากนะ แต่ La Roche เนี่ยไม่ค่อยอยากแนะนำคนอื่นเพราะใช้แล้วมีความรู้สึกว่ามันแสบหน้าเขย่าก็แล้วอะไรก็แล้วทุกครั้งที่แอมใช้ก็จะมีความแสบหน้า น่าจะเป็นตัวส่วนผสมหรือแบบตัว mineral หรืออะไรที่อยู่ในเนี่ยสักอย่าง แต่ถามว่าใช้ไหมใช้ ต่อไปสำหรับคนที่ชอบงาน tone up sunscreen ทุกคน Face Shop tone up จริง แล้วเบาเบาบางมาก ให้งานผิวฉ่ำๆวาวา glow glow แบบสาวเกาหลีแบบสวย เอาจริงนะโซเฮโซ1อันนี้แล้วก็ตามด้วยงาน cushion เกาหลีผิวแบบปุ้งเลย มีความแบบ tone up ประมาณหนึ่งผิวแบบโอ้ ต่อไป Supergoop Supergoop เข้ามาในนี้ได้เนี่ย เพราะว่าราคาและปริมาณคุ้มค่าสุดๆ ปริมาณเท่านี้ราคาอยู่ที่ประมาณ1,000กว่าบาท สามารถใช้กับใบหน้าได้ร่างกายได้ แล้วก็ซึมไวไม่เหนอะจริงๆ ประมาณนี้ อีกตัวหนึ่งที่ปัง Number 7 Future Renew Damage Protection นะคะ มี SPF 50 ส่วนใหญ่กันแดดที่เลือกมาเนี่ย เนื้อจะแบบซึมง่าย ซึมไว ไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรยกเว้น La Roche นี่แหละ ที่แบบใช้บ่อยแต่รู้สึกว่าแสบว่าเบามาก บางมาก ซึมวับปึ้ง เหมือนไม่ทาอะไรเลย สุดท้ายเลยกันแดดของ Banila Co คือ Banila Co จะเป็นแบรนด์ของเกาหลีใช่ปะตัวนี้มี SPF 50บวก PA บวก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 คือเนื้อดีมาก เบา ทาเหมือนไม่ทา เป็นน้ำแล้วซึมหายวับแบบสวย กันแดดในเนี้ยที่พูดมาถ้าจะเอาแบบว่าเบาๆ ก็จะเป็น 2 ตัวนี้ Number 7 กับ Banila Co ถ้าจะเอาความคุ้มก็ต้องอะไรคะ Supergoop ถ้าจะเอาความ tone up ก็ต้อง The Face Shop ถ้าจะเอาแบรนด์แบบ global มีศูนย์วิจัยที่เรามีความรู้สึกว่าเราเชื่อถือได้ก็ต้อง La Roche แหละ แต่ La Roche แสบ ประมาณนี้ทุกคนคือง่ายไวแล้วก็รวดเร็วมากๆ เพราะ 3 เดือนเลยคะ3 เดือนคือนอนซมบ้านหมุน แกมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ จริงๆ แกมมีสกินแคร์อื่นๆ ที่แกมแบบหลังๆมานี้แกมเริ่มใช้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันในช่วงสิ้นปีนะคะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งจะเป็นงาน Mid-Year Favorite Makeup นะคะ ซึ่งมาช้านะทุกคนมาช้าคือรอทั้งแบบไฟด้วย แล้วก็มีงานเยอะด้วยอะไรด้วย แต่ว่ามาแน่นอนรอดูได้เลยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ